สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิ่งแพนด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้กิ่งจะพามาชมกับเจ้า FORD Ranger ตัวนี้นะคะ FORD Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทา เครื่องยนต์ สองจุดสอง แอล ที แซด นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ นี่คือหน้าตาของ FORD Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ อ่ะ กระจังหน้าจะดีไซน์มาสปอร์ตดุดันนะคะ ที่เด่นก็คือโลโก้ Ford ตัวนี้นะคะ ดีไซน์มาให้ดูสปอร์ตดุดัน ไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาดูรอบๆตัวรถกันนะคะ ตัวยางเนี่ยคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าดอกยางเนี่ยนี่ใช้ได้ยาวๆเลยลูกค้าประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นยางของดันลอปนะคะ ขอบขนาด สิบเจ็ด นะคะคันนี้นี่ถัดมาด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ นี่อ่ะด้านข้างจะเป็นราวบันไดนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวมาดูท้ายรถกันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ นี่จะเป็นโลโก้ แอล ที แซด นะคะ และมีสติกเกอร์ Ranger มาให้นะคะ พิเศษคันนี้ติดไฟเบรก แอล อี ดี มาให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะอ่ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดตรงนี้เลย นี่อ่ะเรามาดูท้ายกระบะกันเลยนะคะ โอ้โห ต้องบอกก่อนว่าบรรจุของได้เยอะพอสมควร เป็นกระบะสี่ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายตัวรถกันเลยค่ะ อ่ะ นี่คือภายในของเจ้า Ford คันนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ มาพร้อมกับ cruise control ปรับระดับเครื่องเสียง หรือรับโทรศัพท์นะคะ จะรวมไว้ที่พวงมาลัย อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ที่ชาร์จไฟด้านหน้าจะมีให้สองตำแหน่งนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ อ่า ด้านในจะมีจอ จอเนี่ยใส่เกียร์ถอยนะคะ นี่สามารถมองเห็นระยะการถอยจากจอได้เลย มาพร้อมกับเสียงเซ็นเซอร์นะคะ ลูกค้า อ่า ด้านในภายในนะคะ ตัวเบาะเนี่ย จะเป็นเบาะหนังนี่คาดด้วยด้ายสีส้มนะคะ สวย หรู ดุดันนะคะ เรียบเรียบ สวยมากค่ะนี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะอ่ะเรามาดูด้านหลังนะคะว่านั่งได้จริงหรือเปล่านะคะ กระบะสี่ประตูนะ ด้านหลังกว้างพอสมควรเลยนี่เห็นไหมหัวไม่ชนนะคะ มาพร้อมกับที่ชาร์จไฟให้หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะคะ ลูกค้า และที่นั่งผู้โดยสารตรงกลางนี่มีที่พักแขนมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้แล้วนะคะ ที่นั่งกว้างมากต้องบอกก่อนว่าเป็นรถกระบะสี่ประตูที่นั่งด้านหลังได้จริงๆนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าวันนี้กิ่งพามาชมเจ้า Ford คันนี้นะคะสำหรับราคาของเจ้า Ford คันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดสนใจเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์รถ Panda Speed นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม เจ็ด สี่ เป็นเบอร์ของกิ่งเองนะคะอ่ะรถในฝันลูกค้าเป็นยังไงก็ให้น้องกิ่งบริการนะคะ ขอบคุณค่ะ